คันนี้เป็น Nissan NV นะครับ เป็นกระบะ เบนซินยอดนิยมเลยตั้งแต่ยุค เก้าสิบ คันนี้เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะ หนึ่งเก้าเก้าห้า สีขาวกันชนดำน่าจะเป็นรุ่นตัว เล็กสุดแล้วก็เป็น gen แรกนะ ตัวนี้มันจะมีอยู่ประมาณ สอง gen อีกทีหนึ่งก็ cab ใหญ่เรียก Queen Cab ก็แบบเด็กเล็กๆนั่งได้นะครับ ไซส์ซีดานนี่แหละเครื่องยนต์ พันหกร้อย ของนิสสันในยุคนั้นนะครับ ก็เป็นเรียกว่า ตอนแรกออกมาก็ดูแปลกประหลาดเหลือเกินนะ แต่ทำไปทำมาจนมาถึงวันนี้นะ เป็นรถที่ถูกใจพ่อค้ามากๆ ไซส์เล็กเดินทางสะดวกกระทัดรัดเครื่องเบนซิน พันหกร้อย ยังไงก็ประหยัดกว่าดีเซลนะครับ ก็ใช้งานแบบ ใช้ในเมืองก็ได้นะครับ สมบุกสมบันก็อย่าไปให้มันมากนะ ก็พอขนของได้นะ แล้วก็สภาพปัจจุบันก็ยังมีสภาพดีๆเหลืออยู่เยอะ คันนี้เรียกว่าสภาพเรียบร้อยธรรมดานะครับ น่าจะเป็นรุ่นเล็กสุดเกียร์ธรรมดา กระจกมือหมุนนะ ถ้าเป็นตัวสุดท้ายก็จะยังมีเกียร์ออโต้ ตัวท็อปสุดก็มีกระจกไฟฟ้าหรือเปล่าไม่รู้ไม่มั่นใจนะ อาจจะแค่ปีสองปี gen สุดท้ายแหละนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ เกียร์ธรรมดากระจกมือหมุนแต่สภาพเรียบร้อยมากเลยนะ ดูสภาพเบาะดิ ไปทำใหม่นะมั้งหุ้มใหม่มาสักรอบหนึ่งนะ สภาพดีจังเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็เครื่องเดิมนะ มาแนวรถบ้านสีขาว ก็อายุขนาดนี้ก็อาจจะมีเก็บสีมาสักรอบหนึ่งหรือเปล่า แต่ทำไมยังใช้กันชนดำนะฮะ สภาพดีราคาไม่แพงอยู่แล้วครับ รุ่นนี้นะ ใช้งานได้ครบนะฮะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะ รถมันเบาด้วยนะ นะ ที่นั่งก็สองที่นั่ง ดูดีคันนี้ปล่อยมา สามหมื่นห้าพัน บาท พระเจ้าช่วย สามหมื่นห้าพัน บาท เกียร์ธรรมดาก็ดูแลง่ายไม่ต้องกังวลกับเรื่องเกียร์ เครื่องเกียร์นะ รถอยู่ตาคลีนครสวรรค์นะครับ นี่ ภาพนี้นี่คนขายครับนะฮะผู้ที่ลงโพสต์ขายเอาไว้ ท่านสนใจรถคันนี้กับราคาเบาขนาดนี้พร้อมจะดูแลต่อก็ ติดต่อหา ผู้ขายเขาได้โดยตรงนะครับ จาก ชื่อที่ปรากฏเมื่อกี้นี้นะ เข้าไปใน Facebook Marketplace นะครับ ค้นหาชื่อ นะครับ แล้วก็เข้าไปสอบถามได้เลยครับ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ